เลขศาสตร์ที่มีเลขสี่ทั้งหลายเนี่ยนะ เริ่มต้นที่สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ซึ่งเป็นเลขเสียนะใครมีเลขนี้อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนบ้านทะเบียนรถเนี่ย พึงระวัง มันเป็นเลขที่ทำให้มีปัญหาทางด้านการพูดคำจาทุกรูปแบบเลยอันดับแรก พูดแล้วคนไม่ค่อยเข้าใจ พูดอะไรเนี่ยงงๆสองพูดแล้วรู้สึกว่าไม่ให้น้ำหนักไม่เชื่อ โหเหตุผลไม่ดี พูดแล้วไม่มีหลักการข้อสาม สี่ศูนย์ศูนย์สี่พูดแล้วไม่พอใจโดยเฉพาะมันจะส่งผลหนักๆกับคนที่ทำอาชีพต้องค้าขายต้องเจรจาต้องพูดต้องจาแล้วได้เงินได้ทองปรากฏพูดแล้วไม่ได้เงินไม่ได้ทองขายไม่ได้ สมมติเป็นคนที่ต้องเป็นวิทยากรก็พูดแล้วคนไม่เชื่อ จะต้องเป็น ครูบาอาจารย์พูดแล้วลูกศิษย์ไม่อยากฟังเนี่ยมันเป็นเลขที่เสีย หลักๆเลยเนี่ย คนที่มีปัญหาทางด้านคำพูดคำจาไม่ว่าจะกับคนรอบข้างหรือแม้แต่คนรักนะใช้เลขสี่ศูนย์หรือศูนย์สี่เยอะ บางคนโบราณเขาเรียกพูดจามะนาวไม่มีน้ำพูดแล้วห้วนๆสั้นๆก็คือไม่ได้ใจคนดังนั้นใครที่ใช้เบอร์โทรศัพท์มีศูนย์สี่สี่ศูนย์ถ้าเกิดจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนซะแต่ถ้าอยากได้เลขที่เหมาะสมกับตัวเราอ่ะอาจารย์จะออกแบบเบอร์ให้แต่ว่าถ้าใครเปลี่ยนไม่ได้หรือเลขนั้นมันไปอยู่ในบ้านในร้านในรถเนี่ยก็ใช้ประคำแก้อาถรรพ์เนี่ย เอาไปแขวนเอาไว้เพื่อทำลายพลังเลขที่ไม่ดี บางคนบอกในสามตัวหลังบัตรประชาชนมีสี่ศูนย์หรือศูนย์สี่โอ้โหต้องคอยระวังคำพูดตัวเองนะใช้ประคำเนี้ย สวมใส่หรือวางพานบูชาตอนที่เราก่อนนอนอย่างเงี้ยก็ช่วยได้ สี่หนึ่งหรือหนึ่งสี่อันนี้เป็นเลขดี ว่ากันว่าเป็นเลขที่ทรงพลังทางด้านการพูดการเจรจามาก สี่หนึ่งหรือหนึ่งสี่เป็นเลขที่ทำให้คน ที่ฟังเราแล้วเขามีความรู้สึกว่า เออ อันเนี้ยจริงอันเนี้ยน่าเชื่อถือ ถ้าเกิดเราจะไปตกลงกับใครเขาบอกเรายินยอมพร้อมใจจะตกลงด้วยคือเป็นเลขที่ทำให้คนเนี่ยเขาคล้อยตามเรา จะทำอะไรก็ดูน่าเชื่อถือไปหมดจะพูดจาเจรจามันก็ดูเหมือนมีหลักการ ดังนั้นนะนักขายครูบาอาจารย์คนที่ต้องทำงานการพูดใช้ สี่หนึ่ง หรือหนึ่งสี่ ดีมาก อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ก็ดีอยู่ในบ้านอยู่ในรถใช้ได้หมด ต่อมา สี่สอง หรือ สองสี่ สี่สอง หรือ สองสี่ เป็นเลขสริกาลิ้นทองคำ สี่เนี่ยแปลว่าการพูดจาสองแปลว่าเงินทองแปลว่าความอ่อนหวานอ่อนโยนแปลว่าการที่ take care ดูแลเอาใจใส่ดังนั้น ใครมาพูดกับเรา แล้วมีเบอร์โทรศัพท์สี่สองเออดูเหมือนกับว่าเราจะใจอ่อนได้ง่ายถ้าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าใช่ไหม แล้วก็ควรจะมีเลขเนี้ยสี่สองหรือสองสี่เอาไปใช้ ในเบอร์โทรศัพท์ ใน ทะเบียนรถทะเบียนบ้านก็ยิ่งดี ที่สำคัญก็คือ อย่างใครที่ให้อาจารย์ออกแบบเบอร์โทรศัพท์หาเบอร์ให้อย่างเงี้ย ถ้าเราทำงานด้านค้าขายโดยตรงนะมันเป็นเลขที่อาจารย์คิดว่าเราคุ้มค่าที่เราอ่ะจะถือเอาไว้ คืออย่างน้อยอ่ะได้เงินแน่ๆได้มากได้น้อยอีกเรื่องหนึ่งเอามันมีเลขที่ได้ได้เงินแน่ๆแล้วก็ได้เงินเป็นก้อนแต่อาจก็ต้องดูดูดวงและดูธุรกิจด้วยนะว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าเลยนะเดี๋ยวอาจารย์จะดูแลให้ทีละคนเอาต่อมา สี่สามหรือสามสี่ ถ้าใครเคยฟัง ตรงเลขสามนะพอมันมาโผล่เลขสี่ก็ความหมายเดียวกันนะไม่ว่าจะเป็นสามสี่หรือว่าสี่สามเนี่ย เป็นเลขปะทะคารมพูดแล้วเนี่ย คนจะรู้สึกว่าอารมณ์เรารุนแรงคารมเรารุนแรงก็มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์อยู่บ่อยๆเลขสี่สี่เป็นเลขที่พูดเยอะแต่ได้เงินเยอะ <laughs> เอาไหมพูดเยอะแต่ได้เงินเยอะบางคนบอกเอาอยากพูดน้อยแต่ได้เงินเยอะก็ไปใช้เลขอื่นแต่บางคนเนี่ย เอ่อเราเคยเห็นนักขายที่แบบ ไลฟ์ขายรัวๆขาย ยิ่งพูดก็ยิ่งได้ยอดไหม แบบนั้นนะเหมาะสม เหมาะสม เออบางคนบอก เราขายแบบขายไปด่าไปด่าเราได้เงินอย่างนั้นไปใช้สามสี่สี่สามแต่ว่าน้อยคนเนาะที่เป็นอย่างนั้นเราพูดโดยรวมๆทั่วๆไปอ่ะอย่างมากเลยเราใช้สี่สี่นะมันเป็นเลขที่ใช้เจรจาแล้วก็หาเงินได้ดี นะมันเหมาะกับบางอาชีพนะถ้าบางคนบอกเออเราอยากอยู่แบบสงบไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เน้นทำงานเยอะๆก็ก็ไปใช้เลขอื่นเช่นสี่ห้า สี่ห้าเนี่ยนะไม่ต้องพูดเยอะแต่พูดแล้วน่าเชื่อถือ พูดแล้วคำพูดคำจาเราเป็นที่ยอมรับเป็นที่เกรงใจ เห็นไหมผู้ใช้ก็พลอยมีความน่าเชื่อถือไปด้วยแต่เลขที่ขายดีมากๆอีกเลขหนึ่ง แล้วน่าจะขายดีที่สุดเลยคือเลขสี่หก สี่หกเนี่ยใช้แล้ว ยิ่งพูดยิ่งได้เงิน ขายดีขายมาเรื่อยๆขายมาเรื่อยๆเน้นยอดขายบางคนบอกว่า <coughs> บางทีอ่ะเราไม่ได้ ไปขายปลีกเราขายส่งเลยอ่ะ อาจารย์พูดอย่างนี้นะ ถ้าเปรียบเทียบนะเมื่อกี้ที่เราอาจารย์พูดว่าสี่สองสองสี่เลขสาริกาลิ้นทองคำนะมันเหมือนคนที่ คล้ายๆนะ ขายปลีกได้เงินเรื่อยๆแต่สี่หกเนี่ยใช้ขายปลีกก็ได้ขายส่งก็ยิ่งดีเพราะว่ามันเจรจาแล้วได้เงินในก้อนที่มันใหญ่ขึ้นก็น่าสนใจนะ แต่ใหญ่กว่าคือสี่เจ็ด สี่เจ็ดเนี่ยนะสมมติว่าเราจะทำการอ่าเขาเรียกว่าขายสินค้าที่มันค่อนข้างที่จะเป็น เป็นของมูลค่าสูงก็เหมาะมากเพราะอะไรเพราะว่าสี่เจ็ดหรือเจ็ดสี่อ่ะ มันเป็นเลขของการ ทำงานหรือว่าขายสินค้าที่มีมูลค่าค่อนข้างสูงมากๆถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะใช้สี่เจ็ดและเจ็ดสี่ไปกับ ธุรกิจที่มันค่อนข้างใหญ่การเจรจาเรื่องใหญ่ๆสมมุตินะ ระหว่างเรา เราขายของ ที่มันมูลค่าน้อยๆอาจจะจำนวนเยอะเป็นล้านชิ้นก็ได้นะ กับขายแบบ ที่ดินอย่างเงี้ยผืนใหญ่ๆหลักเป็นหลายๆล้านเงี้ยเลขก็ต่างกันนะ ใครอยากได้เลขเนี่ยค่อยแจ้งวันเกิดแจ้งอาชีพหลังไมค์ เลขที่น่ากลัวคือเลขสี่แปดและแปดสี่คือเป็นเลขแห่งการ ดึงดูดคนที่หลอกลวงเข้ามาหาตนเอง ถ้าใครที่ มีเลขสี่แปดหรือแปดสี่ในเบอร์โทรศัพท์ในบ้านในรถก็แล้วแต่มันจะมีคนชอบมา <coughs> เห็นเราเป็นเหยื่อ เดี๋ยวก็มาหลอกลวงส่วนมากจะ ทำให้เสียสองอย่างเสียใจกับเสียเงิน ก็ต้องระวัง ถ้าเกิดว่าใครที่มีเบอร์โทรศัพท์สี่แปดแปดสี่ มีเลขบ้านสี่แปดแปดสี่มีรถสี่แปดแปดสี่ก็แล้วแต่ถ้าอยากเปลี่ยนเบอร์โทรแจ้งอาจารย์อาจารย์จะเอาวันเกิดกับอาชีพมาแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เปลี่ยนไม่ได้ใช้ลักษณะนี้ประคำแก้อาถรรพ์ไปแขวนไว้ที่บ้านที่รถ เพื่อทำลายพลังเลขที่ไม่ดีอาจารย์เข้าใจว่าเลขบางเบอร์บ้านบางบ้านรถบางคันเนี่ย มัน มันไม่สะดวกในการที่จะเปลี่ยนเลข ก็ใช้ประคำแก้อาถรรพ์แก้ไป สี่เก้าเป็นเลข วาจาศักดิ์สิทธิ์คือพูดแล้วเนี่ย คนให้ความเคารพคนให้ความเชื่อฟังคนให้เครดิต ที่จะทำตามเห็นป่ะมันก็ถือว่าเป็น เลขที่ จะส่งผลให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองดี อาจารย์ก็ขอให้ คนที่ทำงานจะต้องใช้คำพูดคำจาเป็นหลักเนี่ยนึกถึงเลขสี่เก้าเก้าสี่เข้าไว้เพราะว่า เวลาเราพูดอะไรไปแล้วเนี่ยคำพูดมันส่งผลไง ส่งผลทำให้ได้รับความสำเร็จสูงย้ำอีกทีนะไม่ว่าใครอยากได้เบอร์มงคลก็แจ้งอาจารย์แจ้งอาชีพนะแจ้งความต้องการแจ้งวันเกิดแล้วส่วนใครที่อยาก จะเอาประคำอ่ะไปแก้อาถรรพ์เลขก็แจ้งอาจารย์เช่นเดียวกันอาจารย์จะ ส่งมอบนะประคำที่ปลุกเสกไปแล้วเนี่ยให้เราเอาไปวางที่บ้านที่ร้านที่รถวางที่พานบูชาเพื่อทำให้เลขที่เราครอบครองน่ะทำลายพลังที่เสียหลังจากนั้นเราจะได้แต่ชีวิตนะในด้านที่ดีมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองเป็นสิริมงคลนะเวลาที่ใครเจอคนที่มีอะไรที่ไม่ดีในตัวเอาประคำจุ่มน้ำนิดนึงทำเป็นน้ำมนต์พรมก็ได้อันนี้คือสิ่งที่เตรียมและมอบเอาไว้ให้กับพวกเราขอให้ได้ครอบครองเลขที่ดีที่สุดนะมีชีวิตที่ดีที่สุดแล้วก็ เลขที่อยู่รอบตัวเรานั้นเนี่ยจะส่งผลเสมอให้จำเอาไว้นะหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่เราได้รับความรู้บ้างไม่มากก็น้อยแล้วก็เอาความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะอาจารย์จะอยู่คอยให้คำปรึกษาคอยดูแลพวกเราที่มีความรักความชอบนะแล้วก็การอยากที่จะได้ครอบครองเลขที่เหมาะสมที่สุดนะดีที่สุดทั้งตัวเราเอง ทั้งตัวของครอบครัวเราเพื่อนพี่น้องคนรักเรานะเพราะว่าคนรอบข้างดีตัวเราก็ดีนะดังนั้นถือเป็นเคล็ดลับสำคัญที่รู้แล้วเนี่ยลองไปสังเกตไปจดไปจำนะแล้วก็ลองเอาเลขที่ดีๆมาใช้ปรึกษาได้นะเป็นการส่วนตัวปรึกษาฟรีนะเวลาที่เราอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของเลขเราว่าเออเลขเบอร์โทรที่เรา ใช้อยู่เลขบ้านที่เรามีอยู่เลขรถที่เรา ขับไปมาอยู่เนี่ยหรือแม้แต่จะไปซื้อรถจะไปเลือกทะเบียนเนี่ย จะส่งผลอย่างไรเออเพราะว่าบางคน ซื้อรถมันก็ต้องแพงใช่ไหมก็อยากได้ความปลอดภัยอยากได้คุณค่าที่รถนั้นจะส่งผลคือวิ่งแล้วต้องได้เงิน อ่าแล้วก็มีอะไรนะมีความปลอดภัยมีความรู้สึกว่า ชีวิตของเราเนี่ยนะ มันคุ้มค่าที่เราจะลงทุนกับอะไรที่มัน ส่งผลโดยตรงนะครับการใช้ชีวิตดังนั้นการมีเลขที่ดีตั้งแต่เลขเบอร์โทรเลขบ้านเลขรถเนี่ยนะมันคือพื้นฐานของชีวิตของคนเนี่ยที่จะมีแรงหนุนประสบความสำเร็จ